เช้าวันนี้ไปต่อกันที่เรื่องของราคาสินค้ากันบ้างนะคะเดี๋ยวอยากทราบค่ะตอนนี้อากาศเป็นแบบนี้ขึ้นขึ้นลงลง ราคาสินค้าทางการเกษตรจะขึ้นขึ้นลงลงไปด้วยหรือเปล่านะคะกับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์คุณสุพลศรีทับทิมค่ะสวัสดีค่ะท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอากาศขยับเข้าขยับออกแบบนี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกบ้างเป็นแห่งๆเนี่ย ราคา
เมื่อวานออกไปหน้าบ้านตอนช่วงเช้าก็ยังเห็นหมอกเต็มอยู่เลยนะครับก็อากาศอย่างที่บอกนะครับก็คือเดี๋ยวก็ หนาวขึ้นมาเดี๋ยวก็อุ่นไปหน่อยนึง
ค่ะใครปรับตัวไม่ทันนี่ถึงกับเป็นไข้กับแอมไกกันเลยนะคะ
ครับก็ช่วงนี้เห็นไม่สบายกันเยอะโดยเฉพาะเด็กน้อยนะครับ ผู้ปกครองก็มาดูบุตรหลาน
ค่ะที่เห็นเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นไข้หวัดใหญ่กับไข้เลือดออก
ครับก็ไข้หวัดเนี่ย น่าจะเป็นค่อนข้างเยอะเนื่องจากพอลมอากาศเปลี่ยนอะไรมาก็มักจะมีไข้หวัดกันนะครับ
เดี๋ยวต้องถามทางท่านสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะคะว่าตอนนี้คนที่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วก็ป่วยเป็นไข้เลือดออกเป็นไงบ้างเพราะว่าคนรอบๆตัวนี้เป็นกันเยอะเลยค่ะ
อ๋อครับผมครับ
ค่ะทางด้านราคาสินค้าของจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นไงบ้างคะ
ครับช่วงนี้สินค้าเกษตรของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่กำลังออกสู่ตลาดนะครับ ช่วงนี้ข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกนาปีก็ออกสู่ตลาดมากขึ้นเรื่อยๆ ราคาข้าวเปลือกนะครับความชื้น 20-25% ข้าวเปลือกแก้วนะครับ 7,700 ถึง 8,200 บาทต่อตันนะครับข้าวเปลือก ความชื้น 15% 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวนะครับเกี่ยวสด 9,500 ถึง 10,000 บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวแห้งนะครับความชื้น 15% 11,500 ถึง 12,000 นะครับ ข้าวมะลิ 105 นะครับที่เรามักจะเรียกข้าวของจังหวัดนั่นนะครับ ก็ราคาเกี่ยวสด 10,000 ถึง 11,300 บาทต่อตันนะครับ ข้าวหอมจังหวัดแห้งนะครับความชื้น 15% 13,000 ถึง 13,500 บาทต่อตันนะครับ ราคาในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับก็ออกสู่ตลาด แทบจะหมดแล้วนะครับผมว่าตอนนี้ 98-99% เข้าไปแล้วนะครับ ชนิดฝัก 6 บาทถึง 6 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลนะครับ เมล็ดความชื้นสูงความชื้น 30% 8 บาท 50 ถึง 8 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเมล็ดแห้ง 14.5% 11 บาท 50 ถึง 11 บาท 70 สตางค์ต่ อกิโลกรัมนะครับเป็นปลายฤดูของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝนนะครับ สำหรับราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี30 บาทต่อกิโลกรัมนะครับผักชีลาว25 บาทต่อกิโลกรัมนะครับถ้าเทียบกับการรายงานครั้งที่แล้วนะครับประมาณแถวๆวันอังคารวันพุธก็ราคายังทรงตัวอยู่นะครับ พริกฮอตแดง 50 ถึง 55 บาทต่อกิโลกรัมนี้ขยับขึ้นมาประมาณ10 บาท พริกฮอตเขียว 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัมเช่นเดียวกันครับขยับขึ้นมา10 บาท ถั่วฝักยาว 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นมา5 บาทนะครับ ผักบุ้งจีน8 บาทต่อกิโลกรัมราคาลงไป2 บาทต่อกิโล คะน้า10 ถึง 15 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำ6 ถึง 7 บาทต่อกิโลกรัมนะครับกะหล่ำดอก13 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม ลุย5 บาทต่อกิโลกรัมลุยราคาลงไป2 บาทนะครับมะเขือเปราะ14 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะขึ้นมา3 บาทนะครับกวางตุ้ง5 ถึง 6 บาทต่อกิโลกรัมนะครับหอมแดง30 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงขยับขึ้นมา10 บาทนะครับแตงกวา15 บาทต่อกิโลกรัมราคาลงไป5 บาทนะครับ
ค่ะ
สำหรับราคาสุกรนะครับหรือราคาหมูนะครับราคาหมูเป็นหน้าฟาร์มตอนนี้111 บาทต่อกิโลกรัม แต่ว่าในส่วนของหมูชำแหละนะครับเนื้อแดงยังคง200 บาทต่อกิโล3ชั้น230แล้วก็ในส่วนของ เนื้อสัน220 บาทต่อกิโลกรัมนะครับอันนี้ก็เป็นราคาสินค้าเกษตรของจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะทำไมราคาเนื้อสุกรยังสูงอยู่ไหมคะ
ราคาเนื้อสุกร ก็ในช่วงที่ตรึงราคามายาวนานนะครับน่าจะร่วมๆ3 สัปดาห์ก็เลยคงจะมีการ แบกต้นทุนไม่ไหวนะครับก็ขยับขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่สักพักเข้าสู่ หน้าหนาวนะครับสุกรก็อากาศดีอารมณ์ดีอะไรดีก็เดี๋ยวราคาก็คงจะลงไป
หมูอารมณ์ดีว่างั้นนะคะมีคำถามจากทางคุณผู้ฟังทางเพจของสวทเพชรบูรณ์คุณเชิงชายชานะคะบอกว่าให้ถามท่านพาณิชย์หน่อยค่ะว่าพริกฮอตแดงพริกฮอตเขียวนี่มันคือพริกอะไรพันธุ์ใหม่หรือว่าเปลี่ยนชื่อนะคะข้องใจแต่เรื่องพริกหนูใส่ฟังทุกวันนะคง
ครับครับ
ค่ะอธิบาย
อย่างนี้ครับ พริกฮอตแดงนะครับรูปทรงจะคล้ายๆพริกจินดานะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าเม็ดรูปทรงของเม็ดเนี่ยจะเล็กกว่าแล้วก็จะมีความคล้ายๆไม่ตรงครับพริกจินดาเราจะเห็นว่าค่อนข้างโค้งเรียบอันนี้ก็เหมือนจะกว่าไม่ค่อยเรียบเล็กกว่าแล้วก็ดกนะครับช่วงนี้ที่ออกบางครั้งเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็จะเข้าใจว่าเป็น
เป็นพริกจินดา
ครับผมความรูปทรงจะคล้ายๆกันมีความแตกต่างกันบ้างแต่ว่าขนาดของพริกฮอตเนี่ยก็จะเล็กกว่านะครับขณะเดียวกันผลผลิตนี่ก็จะดกกว่านะครับบางครั้งที่ขายอยู่ที่โดยเฉพาะตามหมู่บ้านเราเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพริกฮอตทั้งนั้นแต่ว่าเราไปคิดเองว่าเป็นพริกจินดานะครับ
อ๋อนะคะคุณเชิงชายช้านะคะพริกฮอตแดงพริกฮอตเขียวนี่ก็คือ จะมีขนาดเล็กกว่าพริกจินดานะคะแล้วช่วงนี้ก็ออกสู่ตลาดเยอะนะคะ
ครับผมครับใช่ครับ
คลายข้อข้องใจกันไปนะคะใครมีอะไรอยากจะถามก็สามารถถามเข้ามาได้ที่เพจนะคะวันนี้โอ้โหคึกคักมากเลยในเพจนะคะถามเรื่องนู้นกันถามเรื่องนี้กันแล้วก็ทักทายกันมาเยอะนะคะขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์มากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ